အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ Learn Thai Online ကနေ ပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။ ထိုင်းသရ 32 လုံး အသံထွက်နည်းကို မျှဝေပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ สระอะ สระอะ สระอา สระอา สระอิ สระอิ สระอี สระอี สระอึ สระอึ สระอือ สระอือ สระอุ สระอุ สระอู สระอู สระเอ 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 สระแอะ สระแอะ สระแอ สระแอ สระโอ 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 สระออ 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 สระเอ สระเอ สระเออ สระเออ สระเอีย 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 สระเอือ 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 สระอัว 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 สระอำ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระไอไม้มลาย สระเอา สระเอา รึ รึ รือ รือ ลึ ลึ ลือ ลือ။